ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี ผู้ติดตาม รวมไปถึงอาจารย์ทุกสุ่มทุกค่ายสู้ผู้สู้คนนะครับผม พ้อกันอีกคือเก่านะครับ ในช่อง นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผมพ่อกับผม หมอหน่อยนกเขาใหญ่นะครับ กับพ้อกันมื้อนี้ผมกะ พาเจ้าแสนคูนนะครับผมมาเทสระบบนะครับ กะมาเทสพะเนียดนะครับผมแสนคูนเขาก็ได้ทั้งพะเนียดทั้งกระโจมนะครับ กะผู้ใดติดตามกะจีหูจักดีนะครับผมสำหรับเจ้าแสนคูน กะมาหอดหมายแล้วนะครับผมมันก็เป็นที่โล่งๆนะครับ บ้านหัวเสือนะครับผม มันบ่มีต้นสีไส้นะครับ ผมก็เล่งต้นแล้วก็หาใส่พุ่มๆแถวนี้แหละครับพี่น้อง ใส่ง่ายๆนะครับเวลาหน่อยครับผมกะสีหาเลือกใส่น้ำมูนี่นะครับผม รุ่นเบิ้งนะครับผมว่า แสนคูนเนี่ยเขาสี เป็นจังไดนะครับเพราะว่า กำลังเอามาเทสระบบนะครับผม กะติดตามรุ่นไปน้ำกันได้นะครับผม สายพะเนียดครับผม สายพะเนียดทำงานอีกแล้วครับพี่น้อง และสิพาไปเบิ่งนะครับ สายพะเนียดทำงานอีกแล้วครับ ใส่ตั้มๆนี่แหละครับพี่น้องเห็นบ่ครับ จัดแล้วนะครับผม ใส่ตั้มๆได้พี่น้องนี่ใส่เทิงหลักหัวนะครับ เดี๋ยวเสียวลงมาให้เบิ้งนะครับ นี่นะครับผม เจ้าแสนคูณนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับผมใส่ตั้มๆได้พี่น้องนี่ครับผมนี่ นี่แหละครับ ใส่อยุเทิงหลักหัวนี่นะครับว่างไว้ในต้นหวานะครับผม ไม้กับเป็นไม้บ้านหัวเสือนะครับผม ตำบลหัวเสือ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมบัดนี้ก็สวยแล้วพี่น้อง นี่นะครับ ยังเหลือนะครับผมต้องไล่ระบบอีกหลายนะครับ มันหมานครับผมหมานแล้วนะครับผม แต้มแรกนะครับ ย่ำเศร้าๆนะครับผม กาเทศระบบเพิ่นนะครับ ว่าได้อยู่น้ำกันโดนนะครับผม โอ้ เบิ่งข้ามพี่น้อง นี่นะครับผมหมานย่ำเศร้าๆนะครับผม กะประมาณนี้นะครับผม เจ้าแสนคูน ก็จัดให้นะครับผม พะเนียดนะครับต้องเทศพะเนียดไปก่อนนะครับ ถ้าเขาเข่าระบบเก่าก็ลงกระโจมได้ปกตินะครับผม สวยแล้วพี่น้องบัดนี้ก็สิได้เขาไปเฮ็ดงานนะครับ เวลาหน่อย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เบิ้งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับ ฝากกดติดตามน้ำนะครับผมในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นี่แหละครับผม ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ เอาไว้พ้อกันในคลิปต่อๆไปครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษเองครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม